Only, only reach your mind.
เอาละผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel HelloRiki นะอยู่ในคลิปแข่งการสอนผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผมว่าทำอะไรกันบ้างยังไงกันบ้างนะฮะไปเลยครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ใครที่เพิ่งซื้อเกม Arma สาม มาสดๆร้อนๆนะครับผม ก็จะมาสอนวิธีนะครับในการเข้าเกมนะฮะหลังจากที่เราติดตั้งเกมเรียบร้อยนะฮะใน Steam นะครับเดี๋ยวผมเปิด Steam ให้ดูก่อน Steam เวลาซื้อเกมมาเรียบร้อยนะมันจะอยู่หน้านี้ เราไปที่คลังนะครับผมหน้าแรก เราไปเลือกที่ Arma สาม นะฮะ ตรงนี้นะมันจะเป็นติดตั้งนะฮะถ้าหลังติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าหน้านี้นะครับ โอเคพอเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บมีไอคอนหน้าเดสก์ท็อปเราก็เดี๋ยวไปคลิกหน้าเดสก์ท็อปขึ้นมา จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ พอขึ้นหน้าต่างแบบนี้เราไล่เช็คนะครับผมไป ทีละหัวข้อกันฮะ dashboard เรา ตรงตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ New เป็นข่าวสารอัปเดตนะฮะ ดี แอล ซี นะครับอันนี้มันจะแจ้งว่าเรามี ดี แอล ซี อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ตัว ไป ตัวที่พวกนี้ไม่ต้องไปดูนะฮะสำคัญนะครับผม mod ต้องไม่มีติ๊ก mod ด้านบนนะถ้าติ๊ก mod ด้านบนเนี่ยอย่างเช่น อ่ะอย่างเงี้ยถ้ามันมีเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยเอาออกนะฮะ ติ๊กออกไปก่อนแล้วก็ Battle Eye ครับผมควรต้องเปิดนะให้มันติ๊กถูก นะครับ การเข้าเซิร์ฟมีสองวิธีหนึ่งมาเลือกที่เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เลย ไปเลือกที่อินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วรอ โหลดนะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองฮะ อันนี้คือเดี๋ยวไปคลิกเข้าไปเลยเลือกจอยนะฮะ เข้าเซิร์ฟที่เราต้องการเล่นอย่างอันนี้ เลือกจอยเข้าไปเลยมันก็จะเด้งเข้าเซิร์ฟไปเลยนะฮะ ส่วนวิธีที่สองนะที่ผมใช้ประจำนั่นก็คือ Play ครับผม แค่ Play เฉยนะฮะ ติ๊กเข้าไปเลยครับแล้วรอแป๊บหนึ่ง มันกำลังเข้าเกมให้เรานั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้ครั้งแรกอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะฮะ เพราะตัวเกมมันจะต้องเริ่ม reboot ของมันตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ใครที่มี ดี แอล ซี หรืออะไรต่างๆที่ซื้อมามันก็อาจจะอัปเดต ในจุดๆนี้ด้วยนะครับอาจจะใช้เวลาในการรอแต่ถ้าสเปคคอมคุณแรงเมื่อไหร่ก็อาจจะแป๊บเดียว นะฮะ บริษัทผู้ผลิตเกมโบฮีเมีย นะครับถ้าใครโดนแบนจากโบฮีเมียก็เข้าเกม Arma ไม่ได้อีกเลยนะ ห้ามใช้โปรแกรมเสริมนะครับหรือโปรแกรมโกง นะครับ โอเค มาแล้วฮะ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาหน้าล็อบบี้หน้าแรกนะฮะ สังเกตซ้ายล่างก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปติ๊ก mod เนี่ย มันจะมีโลโก้อยู่แถวล่าง ดี แอล ซี นะฮะ อันนี้คือ ดี แอล ซี นะครับ ดี แอล ซี ที่ผมมีนะฮะ ความหมายของ ดี แอล ซี อ่ะพวกนี้คือต้องซื้อเพิ่มนะครับ นี่ผมมีที่สำคัญนะสำหรับตัวเกมก็คือ Arma สาม ตัวนี้แล้วก็ Arma สาม Apex นะฮะสำคัญ โอเค ไปขั้นตอนต่อไปนะ เป็นที่รูปหน้าคนนะครับ ด้านขวาบน แล้วก็คลิกที่ชื่อบางคนอาจจะเป็น Acer Admin หรือว่า User นะฮะ มาคลิกตรงนี้ฮะ หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บไปที่ Edit นะครับผม สมมุติว่าตรงนี้เป็น User นะฮะ อ่า ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ User อย่างนี้เลย ก็ไปที่ Edit ก่อนนะครับ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้เรียบร้อย เปลี่ยนให้เสร็จ เอ่อ เดี๋ยวก่อน ผมพูด ผมบอกผิด บอกผิด อันนี้เรา dis dis ไปก่อน อย่างแรกนะ เราควรไป new ฮะ ถ้าเราเป็น user นะ ไป new ครับผม เพื่อให้มันสร้างรูปแบบหน้าตาเราขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นเปลี่ยนชื่อครับผม จะเป็นชื่ออะไรเดีย ที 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 อ่ะ ผมสมมุติแล้วกันนะฮะ นามสมมุติ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนหน้าตาเขาครับผม เอาที่เราชอบ อ่า ใส่แว่นไหม ไม่ใส่แว่น นะฮะ นอนไปแล้วกันนะ ไม่ใส่แว่น แล้วก็เสียง อ่า ขั้นต่อไปเป็นทำให้เสียงแหลมหรือเสียงทุ้มนะฮะ อ่า เป็นเสียงกลาง กด apply ครับผม พอ apply ปุ๊บ ยังไม่เสร็จนะ ขั้นตอนนี้ เราไปที่ unit ด้วยครับ หลังจากนั้นตรงนี้ unit มันยังนอนอยู่นะ ให้ไปที่ edit นะครับ แล้วกลับมาตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น custom นะครับ player ไอ ดี เราจะขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็กด apply เป็นอันว่าชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้ามีคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราติดต่อแอดมินเหมือนกรณี donate ของพิเศษ หรือว่าต้องการ ไอ ดี ที่เป็นพิเศษนะ มาจดจำพวก ยู ไอ ดี พวกนี้นะครับผม ต้องใช้ตัวเลขอันนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเรากดโอเคไป อันนี้ถามพวกเกี่ยวกับพวก ดี แอล ซี อะไรพวกนี้นะ เรามีก็ continue ไปนะ multi player quick player เลยครับผม multi นะฮะ quick player กด no หรือ yes ไปก็ได้ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะ ถ้ามันมาด้านนี้เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ฮะ อ่า รออินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วรอเซิร์ฟขึ้น แต่ถ้ากรณีเนี่ย อย่างผมน่าจะเป็นเหมือนกันนะ บางคนหลายๆคนก็เป็นนะ คือเซิร์ฟไม่ขึ้น ไม่ต้องตกใจฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ประจำนะฮะ กด back กลับไปก่อน มีอยู่สองกรณีฮะ กด back กลับมาก่อน แล้วก็เข้าใหม่นะฮะ อ่า ถ้ายังไม่ขึ้นอีก วิธีสุดท้ายครับ ออกเกมเข้าใหม่ วิธีนี้แน่นอนที่สุด เพราะว่าบางทีมันก็จะมีปัญหาบ้างนะฮะ เล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค ออกมาหน้าข้างนอกเลยนะ ออกมาจากข้างนอกเลยฮะ รอให้มันโหลด mission นะฮะ อ่า Battle Eye Fail ไปตรวจ Battle Eye ของเราอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปิดแล้วเปิดใหม่แล้วหรือยัง การขึ้น Battle Eye ได้สองกรณีนะฮะ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตเราครับผม สอง ตัว Battle Eye ด้านนอกเกมนะฮะ ว่าเราสั่งให้มันเปิดหรือยัง โอเค มันเปิดแล้วนะฮะ บางทีมันก็จะขึ้นโชว์บ้าง กด Play ใหม่ เข้าใหม่อีกทีนะฮะ โอเค กลับมาหน้าล็อบบี้นะฮะ ครั้งที่สามเนาะ ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ รออินเทอร์เน็ตขึ้นนะฮะ อ่า ถ้าไม่ขึ้นกด refresh refresh แล้วยังไม่ขึ้นอีก อย่างเดียวเลยครับผม รอก่อน Recent สิ ขึ้นไหม โอเค Recent มีขึ้นอยู่นะฮะ ถ้าเมื่อกี้เราเข้ามารอบแรกมีอินเทอร์เน็ตแล้วใช่ไหมฮะ แล้วชื่อเซิร์ฟขึ้นแล้ว ถ้าคลิกเข้าไปมันจะอยู่ใน Recent นะฮะ หรือเพื่อนที่เราเล่นอยู่ก็ขึ้นในนี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการค้นหา ค้นหาจาก ไอ พี เซิร์ฟนะฮะ โอเค ตอนนี้เซิร์ฟขึ้นแล้วนะ ต้องรอหน่อย ใจเย็นนะครับ มันลิงก์กับอินเทอร์เน็ต โอเค ตอนนี้ ping เซิร์ฟไทยยังไม่ขึ้น
นี่คือเซิร์ฟนอก
โอเคกรณีนะฮะ ที่เรามาหน้าอินเทอร์เน็ตแล้ว หาเซิร์ฟไม่เจอนะฮะ อย่างที่ผมเป็นตอนเนี้ย เนี่ย หาไงก็หาไม่เจอแล้วนะฮะ โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม ไปที่ Direct Connect ครับผม Address แล้วพิมพ์ ไอ พี ตามนี้นะฮะ หนึ่งศูนย์สามจุดสองห้าสามจุดเจ็ดสามจุดหนึ่งสองเก้า ส่วนพอร์ตเนี่ยก็เป็น สองสามศูนย์สอง ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ เลือกจอยไปเลย นี่ครับผม ชื่อเซิร์ฟมันจะขึ้นมาเลยนะ เราก็จิ้มที่ชื่อเซิร์ฟนะ เลือกจอย อ่า วิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับผม สำหรับคนที่ค้นหาในอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าเซิร์ฟได้ปกตินะฮะ โหลดโปรแกรมโหลด mission เราก็เลือกสายอาชีพนะฮะ นี่เข้ามาแล้วนะครับ หาสล็อตลงเลยนะฮะ เลือกชาลงชาลีหรือบราโวหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะลงนะ หลังจากนั้นกดโอเค มันก็จะโหลด Receive Mission นะฮะ โหลดอย่างนี้นะฮะ ขึ้นหน้าโหลดปื๊ดให้มันโหลดไป โอเคฮะ หลังจากที่มันโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันก็จะเข้าสู่หน้าตัวเกมนั่นเองนะฮะ มันโหลด mission ภารกิจ แล้วก็รวมทั้งของต่างๆนะฮะ ต่อไปจะเป็นวิธีการแนะนำ basic เบื้องต้นนะครับผม เริ่มจากปุ่มคำสั่งหรือปุ่มกดกันนั่นเองนะฮะ โอเค รอเข้าหน้าเกมก่อน ตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนั่นเองนะฮะ ไม่นาน หรืออาจจะนานก็เป็นได้
ต่อให้
อ่า โอเค หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วนะครับผม มันก็จะให้เราเลือกสายอาชีพนั่นเองนะ แต่ว่ามีคำสั่งคีย์เบื้องต้นเห็นไหมครับผม หน้านี้ อ้าว section lost หกโมงเหรอ ปิดเซิร์ฟพอดี เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟได้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสอนตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ basic เบื้องต้นสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วมีปัญหาแบบ เฮ้ย หรือว่าอยากได้ Special Whitelist นะครับผม ติดต่อทาง TeamSpeak นะฮะ ไอ พี นี้นะครับ แล้วก็พวกคีย์ต่างๆที่ใช้ในเกม ปุ่ม Home นะฮะ มันจะเป็นเปลี่ยนพวกมุมมองต่างๆนะฮะ เดี๋ยวไว้สอนกัน ตัว N E N D นะฮะ ข้างๆปุ่ม Delete เนี่ย คือการใส่ Ear Plug เอ่อ หรือ Ear Muff นั่นเองที่ว่าตัดเสียงรบกวนนะครับ เลขสี่นะฮะ เป็นปุ่มเก็บอาวุธนะฮะ เอ่อ แล้วก็อันนี้ตัว L Control บวก อันนี้คือตัว Reload Magazine Repack นะ ตัว V คือการก้าวข้ามหรือเราวิ่งไปแล้วกดตัว V เนี่ย มันจะเป็นการกระโดดนะครับ ส่วนตัว U ตัว U คือการเข้ากรุ๊ป ตัวกรุ๊ป กรุ๊ป Channel นะฮะ หมายถึงกรุ๊ปเพื่อนที่ทำทีมเอาไว้แล้วนะฮะ ตัว Space Bar เป็นตัว Open หรือปิดประตูนะครับ ตัว J W T เอ่อ J สองครั้ง อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ใช้ทำอะไร แต่ที่รู้นะ ปุ่มพูดจะอยู่บนชิปนะฮะ หรือที่เรียกว่าปุ่ม Cap Lock นั่นเองนะครับ กดค้างไว้ ก่อนที่จะคุยกับคนอื่นนะฮะ เปลี่ยนให้เป็นไมค์เขียวก่อน แต่ก่อนที่จะเป็นไมค์เขียวเนี่ย เราต้องอยู่ในกลุ่มตัว U ก่อนนะฮะ เข้าตัว U ก่อน เข้ากลุ่มเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนไมค์สีเขียวกดมอม้านะครับ เลือกให้เป็นกลุ่ม Channel แล้วจากนั้นเราค่อยกดพูดค้างไว้นะครับ กด Cap Lock โอเคเขารีเซิร์ฟพอดี อ่ะเซิร์ฟมาแล้วนะฮะ จอยใหม่ Picture Media ช่างมันนะฮะ อันนี้กดโค้ดไป ทีนี้หลังจากที่เราโหลด mission ไปแล้ว รอบสองเราจะไม่โหลดแล้วนะฮะ อ่ะ เลือกสล็อตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเซิร์ฟเขารีตอนหกโมง นะครับ หกโมงเย็น หกโมงเช้า โอเค กดคอน อ่า ถ้าก็กรณีที่เราเข้ามาครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะ มันจะขึ้นแผนที่อย่างนี้ กด continue ขวาล่าง แล้วรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าหน้า ตัวเกมให้นะฮะ นี่โหลดแล้วเข้าแล้ว โอเค มาหน้าแรกนะฮะ อันนี้คือแนะนำไปเบื้องต้นหมดแล้วนะ ว่ามีอะไรบ้าง กด continue ฮะ ทีนี้เราเลือกสายอาชีพนะฮะ สายอาชีพ ก็ สำหรับคนที่มาใหม่นะจะไม่มีอาชีพ เอ่อ Super Soldier นะฮะ หรือ เอ่อ ตำแหน่ง Pilot นะฮะ อันนี้ยังไม่มี มันจะมีก็คือสายอาชีพด้านบน นะครับ ก็แนะนำให้เล่น Medic อ่า โอเค Medic แล้วนะฮะ ชุดของคุณจะเป็นชุดหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำต่อไป W คือเดินหน้า S ถอยหลัง D เอียงข้างนะฮะ แล้วก็ E กับ Q เป็นการเอี้ยวตัวนะฮะ ตัว V เมื่อกี้ที่มีการแนะนำเนี่ย อันนี้คือก้าวข้ามสิ่งกีดขวางนะฮะ โอเค วิ่ง แล้วก็กด V วิ่งเร็วๆนะฮะ กดวิ่ง W บวก Shift แล้วก็ V เป็นการกระโดดจัมป์นั่นเองนะฮะ โอเค นี่คือการเทคนิคการสอนนะฮะ อ่า ส่วนการนั่งคือกด X นั่งแบบ นั่งแบบคุกเข่า นอนกด Z นะฮะ C ตั้งขาซ้ายนะ ตัว C ตัว C แบบ ถ้ามัน ถ้าเรามีตัวตั้งขาซ้ายเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู สอนเบื้องต้นนะ อันนี้ โอเค หยิบขาซ้ายออกมา นอนนะฮะ แล้วกด C นะฮะ กด C เรียบร้อยเห็นไหม มันกางขาซ้ายตั้งพื้นนะฮะ กดยกเลิกก็คือกด C อีกทีหนึ่ง หรือว่ากดลุกเลยก็ได้นะฮะ หรือกดขยับตัวมันก็จะยกเลิกเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้เบสิกเบื้องต้นนะฮะ ส่วน การ reload ของหรืออาวุธ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปลาทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ
Only, only it's your mind.